สวัสดีครับผู้ปกครองท่านครับวันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของการบล็อกหรือว่าการ ปิดโพสต์ปิดแท็กนะครับเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่รบกวนสมาชิกของพวกเรากันเยอะมากเลยนะครับอันดับแรกนี่เรามาเจอละนะครับในส่วนของพอดีเจอหาค่าห้องนะครับ หารายได้เสริม นะครับพวก โฆษณาต่างๆนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ คนเหล่านี้นี่จะแท็ก ชื่อเรานะครับติดไปด้วยนะครับหรือว่ารวมแท็กกับคนอื่นมานะครับเนี่ยดูครับเขาแท็กมาติดชื่อมากันเพียบเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ผมเลย จะมาสอนพวกเรานะครับช่วยกันบล็อกแล้วก็ลบนะครับด้วยตัวท่านเองเลยนะครับอันดับแรกยังไม่ต้องไปแจ้งแอดมินนะครับขอให้ท่านเนี่ยลบ นะครับตัวเขาไปก่อน นะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขาเอาชื่อเรานะครับไปแท็ก นะครับเข้าหาเพื่อนเราได้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าเพิ่งแจ้งแอดมินอันดับแรกนี่เราบล็อกเขาก่อนนะครับบล็อกเขาก่อนนะครับหรือว่าท่านจะแจ้งแอดมินก่อนแล้วท่านก็มาบล็อกตัวของเขานะครับเพื่อไม่ให้เขาเอาชื่อท่านนะครับไปแอบอ้างได้นะครับอันดับแรกท่านก็มานะครับลูกศรตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ท่านจะทำการ ไม่ไม่เห็นโพสต์นี้นะครับผมว่ามันอาจจะน้อยไปนะครับ ท่านนะครับเลิกติดตามนะครับดูนะครับมีสองอันนี้นะครับเลิกติดตาม ชื่อนี้นะครับแล้วก็ซ่อนทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะเลิกติดตามคนนี้นะครับรวมถึงรายหารายงานปัญหาโพสต์ด้วยนะครับท้ายดีเราเลิกติดตามนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้จักครับว่าเขาเป็นใคร นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็รายงานปัญหาโพสต์ไปครับ นี่ครับเราก็นะครับพอคลิกเข้าไปว่ารายงานปัญหาโพสต์นะครับเราก็ทำการนะครับ คลิกเลยครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ เราก็เป็นสแปมไปเลยครับนะครับเพราะอันตรายมากนะครับเอาชื่อเราไปแอบอ้างนะฮะ นะครับเราก็ดำเนินการต่อ นะครับ แล้วก็เป็นสแปมแบบใด นะครับ แน่นอนครับเขาต้องปลอมชื่อบัญชีมาแน่นอนนะครับแล้วก็บัญชีนี้ผู้ใช้เป็นบัญชีปลอมเราก็ดำเนินการต่อนะครับคลิกไปเลย นะครับ และเราก็ บล็อกนะครับหรือเลิกเป็นเพื่อนกับเขาไปเลย นะครับ นะฮะ เราก็ จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไปนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับเราบล็อกไว้ก่อน นะครับเลิกเป็นเพื่อนครับ นะครับเราก็เรียบร้อย นะครับ นะครับถ้าเรากดเรียบร้อยปั๊บนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพื่อนท่านจะ ไม่ติดต่อท่านกลับมานะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกันอีกนะครับสามารถติดตามเป็นเพื่อนกันได้แต่ว่า คนที่นะครับเอาชื่อของเพื่อนเราไปแอบอ้างแล้วก็ส่งมานะครับเพื่อที่จะโอฟูรูฟิตหรือว่าจะเป็น confirm order นะครับหรือว่ารายได้พิเศษหารายได้อะไรอย่างเงี้ยครับท่านบล็อกไปก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะท่านจะได้ไม่โดนในเรื่องของการถูก สแปมรบกวนใจนะครับหรือว่าเป็นโพสต์ที่รบกวนใจท่านนะครับอันนี้ก็ฝากให้กับทุกท่านได้ เอาไว้ นะครับใช้นะครับที่จะบล็อกสมาชิกที่เขา เข้ามา รบกวนพวกเรานะครับเอาละครับก็ คลิปก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม